วันนี้คุณกดไลค์อะยัง นี่กดให้หน่อยได้ไหม กด
กูว่ากูได้แล้วนี่แหละอุ้ยเสียวซ่าท้าหัวใจ
ลอยก็ไม่เปลี่ยนชุด เว้นเว้นอะไร เว้นอะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเคลียร์มึงรอกูแป๊บนึงนะกูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกู reset ก่อน
แตก มึงรวมผมมี เดี๋ยวนะมิวกูขอขอเวลามึงหามึงมีอยู่ที่มันมีแสงนี่มิว
อือหือ
เดี๋ยวนะกูกูกูว่ากูยอมไม่ได้แล้วพวกมึงมันจะมากเกินไปแล้วกูขอเวลาแบบ กูว่ากูจะลองอะไร
กูยอมนะทุกคนยกเว้นเพื่อนกู
ต้องต้องต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลยไอ้สัส
ไหนกูขอดูของมันก่อนกูขอดูของมันก่อนหืม
นะกูกูกูว่ากู
ได้
มา
ดูกู
มาเลยมาเลย
เจอกูมึงเจอกูแป๊บนึง
ไหนมิวมันมิวเลย แต่ว่าผมมึงมาก
กูไม่ได้สวยเท่าพวกมึงอะแต่แต่กูมีบริวารของกูอยู่
พี่ก้อง
เดี๋ยวมันขอดูดีก่อนมันพกอะไรมาวะไอ้กล้องหันไปดีดิหันหันมามองหันมาทางกูดิ
อะไรมัน มึงมึงพก <laughs>
อะไรเนี่ย
กูมีบริวารกูมีบริวาร
อะไรเนี่ยลัทธิอะไรเนี่ยมีลัทธิอะไรอ่ะ
คลิปยี่สิบนาทีมึงแต่งตัวกันไปแล้วสิบเก้านาที
กูไม่ยอมกูไม่ยอมมึงโดนกูนี่ reset ตัวละคร
ไหนอะไรอะไรอะไร โอ้ยใหญ่ชิบหาย
ไหนไหน อะไรพังพังตัวเหรอ
ไหนวะ มึงมึงคืออะไรอ่ะมึงมึงอะไรคือเป็นอะไรมึงลืมมึงลืมรีดตัวเองออกมา
พังตัวเหรอ
กูว่าเป็นเล่นดีๆเลยไอ้สัสไหน
ไปกันเถอะทุก
ไปไปไป
แปลแปลเข้าไปกันเลยเข้าไปกันเลยวู้ฮู้มีห้องอะไรบ้าง
คน นี่
มีห้องสามคนมีห้องสามคนอยู่
มีห้องสอง ขอโทษด้วยไปไปเข้าเลยละกัน
เข้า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 
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
รวมพลคนแปลก
นี่พร้อม พร้อมกับเหล่าบริวาร
สนุกจริงๆเลย <laughs> บอกมือ <laughs> เย้แล้วเจอกันทุกคน
มึงเชื่อกูไหมว่าเข้าไปมันต้องชุดโป้งพางแน่นอน
เออมันต้องตูมใส่จอแน่เลยอ่ะเอ้าอุ้ย
ไว้รถอีแต่น
อุ้ยขับรถขับ
ไว้
ขับรถขับรถขับรถขับ
รถขับรถเฮ้ยกล้องกลับอีกกล้องกลับ
แล้วทำไมกูอยู่ข้างหลังล่ะ
เออ
แม่งเลย
ไปต่อไม่ได้เดทเอ็นทางตันจ้า ชนเลยเอาเลี้ยว
อ้าว
กระโดดกระโดดได้ปะ
กระโดดได้ไปออกอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
กระโดด
บี
ทารกอวบ
ถ้าเรากูอบ
ชื่อชื่อผู้เล่นเข้าไหมมึงชัปปี้เบบี้เจ็ด
ว้ายอะไรอ่ะ
เต้นรัด
กูจะ
อุ้ย
อะไรอะ ไอ้กล้อง
หมูมีมืออุ้ยมันหันมาแล้วอย่าลืมซื้อเสื้อนะอย่านะ
กูนั่งอยู่ข้างหลังกูปลอดภัยสุดกูอยู่หลังกูอยู่หลังกูปลอดว้ายว้ายทางซ้ายทางซ้าย
ว้ายเสียงอะไร ใครเข้ามาแล้วว้าย ข้างล่างมาว้าย
อีกล้องอีกล้องไอ้กูแค่จะไปงานคอสเพย์คนแปลกกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้
ว้าย อ้า ย อุ้ย
ไป
What did you feed it?
อุ้ยเสียงอุ้ยเสียง
Those hitchhikers from last week.
ดัง โอ้ยอะไรยินต้อนรับสู่เมืองฟาร์มแล้วนี่หน้านี่มันอะไรเนี่ยวิลเลียมเงียบหน้าบอกแล้วไงว่าให้เคารพแขกที่มาด้วยอ่ะแกทำตัวโง่เกินไปแล้วแจ็คสันอุ้ยแอนิเมชันดีเวอร์เอาอีกกล้องอยู่นี่
กูอยู่กูอยู่กูอยู่ขวาสุด
You were brought here tonight for
<laughs> กับกล่าวกองทัพเราเพิ่ง ได้พาพวกเธอ
the Lord wants us
มา เพื่อต้องการที่จะให้โชว์สิ่ง
to show on our gift.
มหัศจรรย์ของขวัญ
We cannot disappoint the Lord.
จากพระเจ้าไอหมูตัวนี้มันน่า
This getting heat and scaring you out there on the road.
เกลียดจริงๆเลยเอากูขี้เกียจแปลแล้วนะ
กูแค่จะไปงานรวมตัวคนแปลกกูผิดอะไรอ่ะ
เอออยากขอว้ายอะไรว้ายตื่นตื่นตื่น
วาย
มันมันมันมีมือแบบมืออะไรอะ กระดูกเหรอมันมันมันแปลกโอ๊ยอะไรอะไรตกใจจ้าคุณน้าคุณน้าผา
เฮ้ย
อ้าวกูไปแล้วอ้าวหนีเลยกูต้องทำอะไรอ่ะขอจะขอไปจับมันมากลับมาก่อนนะเอ้าแล้ว
อ๋อ แล้วเราแล้วเราพากูมาทำไม
กูกูต้องทำอะไร
ไว้มันเอามีดขู่เอ้า
วะ เออเรามีขู่เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอว้า
อ๋อ
นี่โดนกู
ว้าว้าว้าย
ว้ายว้ายว้าย
ไว้ไว้ไว้
ไงไงต่อคะ
พี่
<laughs> จรวดใหญ่มากค่ะคุณนะ
อะไรคะแค่จะไปงานคอสเพลย์คนแปลกทำไมถึงมาโผล่ที่นี่เนี่ย
เออที่เราผิดอะไรด้วยอ่ะอันนั้นเนี่ยบอกนะเป็นหนึ่งในคอสเพลย์เหมือนกันน่ะ
อะไรเมคิดเมคิดเม
เอออะไรอ่ะดูให้ดูทำไม
อุ๊ยอะไรอ่ะดูดูข้างในดูไงอ่ะอุ๊ยแอบ
ไว้อะไรมึง
โอ้ยบัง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 กันหมดมาแรงอุ้ยอุ้ยโอ๊ยมาแรงวายจิ้งจกเอ้ยไม่ใช่แมงมุม
ไว้ ไว้ ไว้
<laughs> รู้สึกว่ามีบางอย่างมีเหมือนมีปุ่มข้างนั้นมีปุ่มข้างในแล้วไอ้กล้องไอ้กล้องมีกล้องไอ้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 กล้อง
กูขอดูด้วยกูขอดูกูขอดูกูขอดูด้วยกูขอดูด้วยกู
เออ
แมงมุมแมงมุมอุ้ยค้อนค้อนนี่น่าจะดูใช้ได้นะแต่ว่ามันไม่มี
ขอดูด้วย
ได้กู
ปุ่มไม่มีปุ่มสำหรับ interact
กูได้เอ็ดคิดมาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูได้แขนมากูได้แขนมา
กูจะได้อะไรบ้างเนี่ยกูดูเป็นภาระเพื่อนอ่ะกูกูก็ต้อง
มึงลองหาของดิน่าจะมีอะไรให้หยิบหยิบได้อยู่นะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูจะอ๋อกูจะใช้กูใช้แขนนี่งัดเข้าไปได้เดี๋ยวกูงัดให้ดู <laughs> โอ้ยแห่กันมาแบบนี่ไง
อะไรอะไร
เอ้าตีด
มีเสียง
เปิดประตู
ปะ
ปุ่ม
เปิดประตู
เนี่ยประตูประตูเปิด
โอ้ยประตูเปิดแล้ว
เปิดประตู
ประตูเปิด
ว้ายฉลาดจริงๆเลย
เปิด มันจะฆ่าใครระหว่างคนที่ออกไปคนแรก
ตกตกใจ <laughs> ตกใจ
กูก็ตกใจ กลัวอะไรแค่ฟ้าผ่า
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่แค่ฟ้าผ่านะมึงนี่แค่ฟ้าร้องนะไม่ยังตกใจกันขนาดนี้มึงไอ้มึงจะเหลืออะไรอ่ะ
กลัวอะไร
ไข่ขี้
ไอ้กล้องทำอะไร
อะไร
กล้อง
จับ
ไอ้กล้องฉี่
ทำอะไรอ่ะ กล้อง Skibidi ทำไมอ่ะ
อะไร กูได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ได้อะไรมา
กูได้รูปปั้นแมว
รูปปั้นแมวในโถส้วม
เราไปอยู่ใน ในส้วมอ่ะนะ
สวัสดีค่ะโอ้ยมีทีวีด้วย
สวัสดีครับ
ว้าย
ช่องเจ็ดวันนี้โอ้ยอ๋อดูกล้องวงจรโอ้ยแมวอ๋อก็ต้องโอ้ยแมวนี่ป้ารูป
อุ้ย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 แมว
ไม่แมว
แมวแมวแมวอันนี้ปะ
ปั้นเดียวกันไหม
ต้องเอาไปวางเอาเอาแมวไปวางปะ
เออคงต้องเอารูปปั้นไปวางว่ะมัน
เสียงอะไร
ล่อ
ยาก
ทางนี้ปะ
ใครคิดว่าตัวเองแต่งตัวได้เจ๋งที่สุดกรุณาไว้แม่
ว้าย กูไปก่อนแม่กูไปว้ายเสียงอะไรเสียงไ
แม่ แม่
เฮ้ยมันมามันมา
มึง
กูไป อะไรเนี่ยกลับมาแล้ว ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม safe zone safe zone safe zone มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาได้ไหมมันมาได้ไหมมันมาได้ไหมมันเข้ามาได้ไหมมันเข้ามาได้ไหม
เข้าเข้ามาได้มัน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 เข้ามาได้
เข้ามาได้ใช่ไหม
กูรักกูรักมึงนะ
ตกใจสัตว์ หมู
หัวคอเป็นฟาดมันเลยได้ไหมตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวกูก็ทุบเลยสัตว์เดี๋ยวก็เป็นหมูหมูสับไป
มามามาไม่มีแล้วไม่มีแล้วเห็นปะ
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยมันแบบใครเปิดประตูห้องน้ำอะ
กูว่ากูไม่ได้เปิดนะ
หวาดหวาดระแวง
หวั่นหวั่นใจหวั่นหวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวฮะ
ใครใครเปิดประตูห้องกู
เสียงหมู
มึงมึงไปไปหาพ่อ ไอ้ นี่นี่มันเลี้ยวขวาไอ้สัตว์ขวา
ใครคิดว่าตัวเองเป็นผู้อาวุโสสุดในกลุ่มผู้นำอ่ะ
ก็ให้ไปไปก็ให้ไปทีหลังไง
มึง มึงเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ต้องมีความเป็นผู้นำดิ
เออ
มึงนำไปแต่กูไม่ตามนะ
หมิวมาเร็วไอ้หมิวมึงมาเร็ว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 เราจะมาไปทีละ
กูนะ มึงไปก่อน
ไปทีละก้อนไปทีละก้อนไปทีละก้อนไงเร็วเร็วเร็ว
นำ
เออ
มึงกูกลัว
ไอ้กูกลัว เดี๋ยวมึงเอางี้เราจะอย่าต้องกลัวเราจะต้องแบบเรา
ไม่มึง เราจำเป็นต้องกลัวในสิ่งที่พวกกูแดกกันทุกวันด้วยเหรอ
มันไปแล้ว
เพราะงั้นไม่ต้องกลัวเลยเราบุกเลยมึงเชื่อกูบุกเลยบุกเลย
เออบุกเลยบุกเลย
ว้า ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้เบี้ย
บอกมึง
ไม่ได้เหมือนเลยกูติดกูติดกูติด ไอ้ผิวตายกูไปแล้ว อ้าวเปิดประตูไม่ทำมึงเหรอ อ้าวกูตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ย
เอาเอา
กูจะกูจะออกแล้วไม่ไปปิดประตูไว้
บุกบุกบุก
กูจะออกแล้วไปปิดประตูหาโไงเหี้ย
บุกบุก ก็ตอนนั้นอ่ะก่อนจะออกบุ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 กแค่รอนะถูกพอดี
โคตร โคตร ยี่ชิบหายเลย
แล้วพวกกูหาข่าวคนแบบมันแบบกลัวต้องอยู่ในห้องน้ำวิ่งออกมาได้กรี๊ดกันทุกคนกรี๊ดกันหมดอ่ะ
รอบเนี้ยรอบนี้รอบนี้เอาจริง take สองเมื่อกี้เกิดที่อะไรขึ้นกูไม่รู้ take สองบุกเลยบุกเลยบุกเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไปไปปุ๊บ มึงเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันแค่หมูที่เรากินทุกวันเว้ย
เออมันก็แค่หมูตัวโง่ๆที่มีแขนแล้ว ปีปีหาพ่อมึงไง กูตาย
ใครโดนแดกใครโดนแดกใครโดนแดก
มึงปิดแล้วมึงปิดแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยมึงมันมีตู้แอบตรงนี้มันมีตู้แอบมีตู้แอบตู้ตู้แอบตู้แอบ
อีกล้องมึงเข้ามาพ่อมึงเหรอ มึงเป็นเหี้ยอะไร
เกิดอะไร
อีกล้องอ่ะกูอยู่ในห้องน้ำกูดีๆจะเลยวิ่งเข้ามา
ใครสั่งใครสั่งใครสอนให้หมีไปถึงพันที่เขาวิ่งวิ่งหนี
ไม่คำถามแรกคือมึงอยู่ไหนพี่แบง
ที่แว่นที่แว่นวิ่งตรงมามึงแล้วมันจะมีตู้เสื้อผ้าแอบอยู่มึงจะเห็นตู้อยู่
มันมีตู้เสื้อผ้าด้วยเหรอ
มีมีแอบเนี่ยมันเป็นแบบจุดจุดพักใจ
มึงมานี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงมานี่กล้องหนีไปกล้องหนีไป
แล้วกูนี่แล้ว
กูรออยู่กูหนีไปมึงหนีไปกูรออยู่มึงไปเลยไอ้อ้วนมึงกินกูนี่ไอ้อ้วน
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
นี่ไอ้กล้องอยู่นี่อีอีกล้องอีควายอีกล้องอีกล้องเร็ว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  มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาไม่ได้
มึงเข้ามามึงเข้ามาอีกมึงมึงมึงรอดไหม
เป็นเหี้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรครับพี่เป็นเหี้ยอะไร
เร็วเร็วสิวะเร็ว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 วิ่งตรงไปเลยตรง เลยตรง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 ตรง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 แล้วไปตรงไปเลยตรงไปเลยมีตู้เสื้อผ้าอยู่ตู้เสื้อผ้าเห็นชื่อกล้องไหมไปเลยไปเลยไปเลยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอา
มึงปิดเลยไม่อยู่กูดิกูรอไอ้อ้วนมันเอง
เอาเอาเอาม้ามาวางมาวางในห้องสนุกเอาม้ามาวางในห้องสนุกที่เราแบบที่เราเอาไว้จุกหมูอ่ะ
มึงมึงมึงล่อมา
สัตว์
มึ <laughs> งตู้ตู้ไม่มีความหมาย
พ่อข้างนอก ได้ละวางนกใช่ไหม
เฮ้ยตกใจ
มึงตายยัง
ยังไม่ตาย
ไปตายไปตายเลยไปตายไปตาย
อ่าไปตายไปตายไปตาย
อ่าไปต่อ
เออ
กำลังกำลังควิดอยู่
แล้วมึงออกห้องมาแล้วมึงก็หันไปตรงที่มันแบบเป็นกำแพงอ่ะที่มันเป็นทางตันอ่ะ
ไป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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กูออกได้แล้วลาก่อนกูไปละ
มึงเอาได้ไงอ่ะ
เอาแล้ว
กูก็ไม่รู้หมูมันควิดกูออกมา
เอ้าไอ้ อุ๊ยอะไรเนี่ยนี่ไง
กลายเป็นว่ากูนี่แหละออกก่อนคนอื่นเลย
กุญแจกุญแจกุญแจ
ไปไขอีห้องอ๋อห้องที่มันล็อกปะ
ห้องนี้เปล่าห้องนี้
มันจะมีสองห้องที่ล็อกอ่ะ
ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ
หมู
งั้นต้องห้องนู้นนะต้องห้องนู้นแล้วล่ะ
เพื่อนกูมันออกไปแล้วอะเฮ้ย
เออยังไงห้องนี้
ห้องนี้ป่ะเออห้องนี้แหละ
เออเข้าเข้าแล้ว
ไอหมิวอยู่ไหนอะ
มึงมึงมึง
เฮ้ยเอ้าเอามาไงอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมึงถือปืนทำไม
เอ้ยมึงเอากระสุนป่ะเอากระสุนป่ะ
เออเออเออขอกระสุนหน่อยดิเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างก่อนเออไอ้สัตว์มาเจอแน่อีหมู
กูไม่มีกระสุนไม่มีอะไรเลยขอ
อันนี้
ซื้อ
กระสุนหน่อย
อันนี้
สิเนี่ย
อันนี้ลองอ๋ออ๋อ
อ๋อปืนไม่ได้อ่ะ
พายชิ้น
ไม่มีกระตังไงเจอไปทุกคนเราต้องไปล่ามันคราวนี้จะเจอกับสัตว์
ไหนมึงไหน
ตัวอะไรนะเราต้องเข้าทางนี้แน่เลย
ตื่นเต้นจังเลยเอ๊ะอุ๊ยนาฬิกามีเหมือนมีคนเอาอะไรไขออกจากนาฬิกามีอะไรป้าในนี้
เสียงใครกินอะไรจับใคร
เพียบเลยอ่ะ
ว้ายว้ายว้ายตู้เย็นตู้เย็นอุ้ยอะไรโน้ตอะไรอะ
กินอะไรจับ
The hour and get stuck on ten อะไรไม่ไม่เข้าใจ
คืออะไรอ่ะแขนอยู่ที่เลขสิบแขนนาฬิกาเหรอ
เออ
อ๋อให้เข็มนาฬิกาอยู่ที่เลขชี้เลขสิบอ่ะ
เออ
ทำไงอ่ะ
มึง
แหละ
อะไร
อืม
เสียงอะไรวะ
อืมกูรีกระสุนรอเลย
พี่แป้งมึงไปสิ มึงไปมึงไปมึงไปอะไรอ่ะไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลย
เครื่องตัดกล่องตัดกล่องก่อนอุ๊ยอ๋อได้ชุดปฐมพยาบาลมาอุ๊ยนาฬิกาจับเวลา
เอ๊ะ
ทำไมกูต้องเป็นคนเดียวที่เกิดบั๊กร้อยแปดอย่างกับกู
อะไรมึงเอาอีกแล้วเหรอ
มันเป็นบั๊กเลยนะคือตอนนี้มึงอาจจะเห็นว่ากูขยับอยู่ใช่ไหม
เออ
แต่มุมกล้องกูอยู่ตรงที่อื่นแบบตอนนี้กูเล่นเกม third person นะมึง
<laughs> นี่อะไรนาฬิกาโอ้ยนี่ไงกูได้มาแล้วมามาจับเอา
ใครก็ได้ยิงกูให้ตายที
<laughs>
มึงลองมึงลองยิงกูดิ อุ้ยเจ็บไอ้สัตว์
ยิงกูยิงกูให้ตายยิงกู
เอาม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 าถนัดเลยสัตว์กูอยากยิงมานานแล้ว
อ๋อมึงยิงตรงนี้ต้องยิงตรงนี้กูอยู่ตรงนี้ร่างที่แท้จริงกูอยู่ตรงนี้
ไหนไหนร่างอยู่ตรงนั้นเหรอเอาไม่ไม่โดนเลยอ่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะเอยพี่แป้งลองยิงกูดิ ตอนนี้ท้ามันบอกว่าให้เราหากุญแจแมงมุมเว้ย
นี่ไงเดี๋ยวกูจะทำให้นาฬิกาชี้ไปที่เลขสิบก่อนแป๊บนึงนะ
คือเกมมันยากหรือพวกเราโง่
เออเกมเกมกูเริ่มชักชักจะงง
เออ กูไม่ไหวละ Google Help me
นี่สวัสดี
อ๋อกูเข้าใจแล้ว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 เออนี่แหละมึงนะใกล้แล้วกูใกล้ถึงความจริงแล้วกูใกล้ถึงความจริงแล้วเออ
นี่คือมึงบวกเลขอยู่เลยเนี่ย
ได้แล้วกุญแจ
แกปะไปไปแข่งข้างหน้าไปแข่งข้างหน้าไปแข่งข้างหน้า
แม่ ส้น
มึงก็รู้ว่ากูบั๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่บานนี้อ๋อกุญแจห้องห้องซักผ้า
มึงอยากเห็นมุมมองกูป่ะตอนนี้คือมันเป็นยังไงมึงอยากเก็ตปะ
เออเป็นไง
เนี่ยมึงอาจจะเห็นอย่างนี้
เออเออเออ
เห็นปะแต่นี่คือสิ่งที่กูเห็น
เอ้ย เหี้ยเนี่ย What the fuck
เนี่ยเนี่ยไอ้กล้องเดี๋ยวกูเดินไปหาในกล้องมึงดู
บังทั้งเกมเลย
อะไรนี้นี่คืออะไรอ่ะ
สู้ๆทุกคน
เฮ้ยอาไข่ได้แล้วว้ายอ้าวโทษทีนะว่าเป็นเป็นน้องชายอีกคนนึงอะเอาล่ะฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกับแกนะเรามีเวลาไม่มากใช่ช่วยเพื่อนกูก่อน
อ๋อ
ตรงนี้มีสวนอยู่เป็นวิธีออกที่เร็วที่สุดอุ้ย
ไป
เชี่ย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 กูมองแม่งเลยกูมองแม่ง
อยากดูบ้างอะเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่คือการ นี่คือการแอบมองที่เนียนที่สุด
<laughs> top สิบการออกที่เนียนที่สุดเออเดินเดินมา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 
เกิด ในภายนอกกูอยากเห็น
เฮ้ยแอบแอบแอบอยู่กุญแจ
อุ้ยเอ้า
มองมุมมองกล้องกูมัน
เฮ้ยมัน
อุ้ย
ค้างอ่ะ
ตัดมือตัดมือ
โดนตัดแขนอ้าวว้าย ดีจ้ะ
กูเดินถึงแล้วเหรอ
ไงต่อ
อ่ะเอามึงมึงไปไปไปไหน
ต้องใช้กุญแจจากน้องชายแจ็คสันเพื่อช่วยเพื่อนกูก่อนได้ไหมอะ
มึงมึงปีศาจวัว
ไหนปีศาจวัวไหน
อ๋อ
อยู่ตรงที่กูเกิดเนี่ย
จริงเหรอ
แล้วนะมึงมึงตายยังมึงตายยัง
เอออยู่ที่ ยัง
มาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูสานฝันมึงเอง
ไม่นี่กูกำลัง มึง
มึงไม่ฆ่ามึงเลยอะ
ใช่ไหมเพราะตอนนี้กูกูแบบ
เกมมาตาย
เอ้า
ไม่ใช่คน
แล้วมันตายแล้ว
วัวตายเลยไอสัตว์กูฆ่าวัว
เอามึงแล้วมึงจะดันวัวมาหากูทำไม
เอ้ามันไม่เกิดแล้วเหรอ
โอ้อุตส่าห์ตื่นเต้นอย่าอย่าเพิ่งจบแต่กูเจอตัวเหี้ยไม่รู้
อะไร
แต่กูพามึงไปหา
ดีเลยดีเลยอยากเห็นอยากเจออยากเจอ
ออกแม่งเลยกู เออเออเดี๋ยวนะเอ๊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 ะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยและใครที่อยากรู้นะคะเมื่อกี้เราเห็นอะไรนะคะต่อ part สองกดไลค์ให้ถึง แปดพัน ไลค์เราจะมาเล่นต่อนะคะเม้นกันด้วยนะคะว่าชอบฉากไหนมากที่สุดในคลิปนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าคุณดูมาดูจนจบจนจบคลิปแล้วนะคะรักทุกคนมากแล้วเจอกัน